ตอนนี้เรามาถึง Melbourne นะครับ แล้วก็เรามีไกด์ทัวร์คือเปาครับผม
ไกด์พาแบบ ไปตายเอาดาบหน้า
ใช่ครับ เป็นไกด์ที่แบบว่าอยากไปที่นี่ครับ อยู่ที่ไหนครับ เปาก็จะบอกว่าไม่รู้เหมือนครับ ไปไปไปกันเถอะ <laughs> ไปกันอย่างเดียวครับผม คือ
คือเดินเลี้ยวซ้ายตลอดก็กลับมาจุดเดิมเงี้ย
คือผังเมืองเขาจะดีกว่ากรุงเทพเยอะมากใช่ไหมครับผม
ประมาณ ใช่ ก็จะเป็น Southern Cross
เหรอครับผม
โอเคมีอะไร แค่นั้นแหละ
แค่นี้แหละครับ <laughs> เอาจบซะละ ผมว่ามันก็เหมือนอาหารไทยนะครับเนี่ย
ใช่มันเหมือนอินโด
อินโดครับ
ไทย คือผมจะเรียกให้แบบ แตกต่างจากไทยหน่อยก็คือจีนผสมอินเดีย
อ๋อ โอเคก็เราก็ถึงแล้วนะครับ ร้านอินโดที่คุณเป๋าบอกนะครับ ข้าวก็จะเป็นแบบนี้ครับผม ข้าวโอเคครับ เดี๋ยวเรามาชิมกันครับว่ารสชาติเป็นไง เหมือน เหมือนข้าวแกงบ้านเราเลยครับผม ครับ วันแรกนะครับ เป๋าพาเรามาเที่ยว คิว วี ครับผม เป็นห้างใหญ่ห้างหนึ่งครับ จริงๆแล้วเป๋าจะมาซื้อไข่ไม่ใช่อะไรหรอก เดินเข้ามาในห้างแล้วครับผม ตอนนี้คุณเป๋าของเราก็พากลับบ้านนะครับผม เราไปดูมาหมดแล้วว่าเราควรจะไปที่ไหนกันบ้างพรุ่งนี้แล้วก็มะรืนนี้นะครับผม ไกลหอพักของเป๋านะครับ จะเรียกว่าหอพักได้ไหมหรือเรียกว่าเป็นสตูดิโอครับ
เนี่ยเขาเรียกว่าสตูดิโอ
อ๋อครับ กำลังล้างตีนอยู่เท่าที่เห็นนะครับ เรามาดูห้องกันดีกว่า
เหลือไข่ใบเดียว
<laughs> ก็ไม่กว้างมากครับ แต่ก็กว้างกว่าห้องผมครับ มีทีวีด้วยแล้วก็มีพัดลมนะฮะ มีโต๊ะทำงาน มีหน้าต่างด้วยที่สำคัญ เป๋ายังไม่ตื่นครับ แต่ผมอยากจะเที่ยวแล้วเท่านั้นเอง ก็ ตรงนี้เป็นสวนสาธารณะครับ เดินผ่านมาก็กลัวหลงเหมือนกันครับ ก็พยายามดูเส้นทางเอาไว้ แต่ว่า ก็พยายามดู วัตถุ <laughs> ที่อยู่ในสวนสาธารณะด้วย เพราะว่าเรามาเที่ยวเราก็ต้องการที่จะเห็นอะไรหลายๆอย่างนะครับผม เรามาถึง Victoria Market แล้วนะครับผม มีความรู้สึกว่าเหมือนตะวันนามากที่นี่ ตุ๊กตาทั้งหลายแหละ ส่วนนี้ก็เป็นโซนขายของสดทั้งหลายนะครับผม เป็นตลาดอย่างเงี้ยนะครับสกปรกสกปรกเลอะเทอะเหมือนจตุจักร เป็นนางแบบที่ขายของได้ถ่ายรูปขายของในตลาดนี้นะครับจะเห็นว่าก็เป็นฝรั่งครับแต่ว่าขายของก็ชุดก็เหมือนบ้านบ้านเรานี่แหละ เดี๋ยวเราจะเข้าไปในโบสถ์นี้กันนะครับผม ละครเวทีเรื่องนี้เป็นเรื่องที่อยากดูมากครับ แต่คงไม่ได้ดูแล้วล่ะ ครับผมตอนนี้เราก็มาเดินจนถึงสะพานแห่งหนึ่งครับบรรยากาศตอนนี้เหมือนที่อังกฤษมาก แต่ถามว่าอังกฤษเป็นยังไงเราก็ไม่รู้ครับเพราะเราไม่เคยไปเราก็เดาๆเอาว่าบรรยากาศคงจะคล้ายๆประเภทนี้แหละครับ มีหมอกมีเอมีเมฆมากแล้วก็บรรยากาศครึ้มๆตลอดเวลาคงจะเหมือนอังกฤษละมั้งนะ นี่ก็คือ National Gallery of Victoria นะครับผม ตอนนี้เราก็เข้ามาข้างในแล้วนะครับผม บรรยากาศข้างในนี้มีหมีด้วย วันนี้ครับอยู่กับเป๋าอีกแล้วนะครับเพราะว่าหลังจากเที่ยวคนเดียวมาตั้งนาน เป๋ามาถึงแล้วครับเรียนเจ็ดเป็นไงบ้างครับเรียนวันนี้
เออ การบ้านมาแล้ว
อ๋อครับผม ที่นี่ก็มีการร้อยกุญแจอีกแล้วนะครับ คิดว่าที่นี่เป็นเกาหลีหรือยังไงก็ไม่ทราบเหมือนกัน บนสะพานแห่งนี้ เรามาถึง sky deck กันนะครับ เห็นว่าสูงมาก ไม่รู้ว่าสูงเท่าซิดนีย์ทาวเวอร์หรือเปล่า หรือว่าสูงกว่า นี่เราออกมาชมวิวข้างนอกตึกนะครับ ไม่ใช่ข้างนอกตึกครับ ตรงระเบียงครับ แต่ว่ามีรั้วกั้นนิดนึง เห็นคนข้างในนะครับ รู้สึกกระตือรือร้นหรือเปล่า รู้สึกตกใจไหม
คือคือมันเป็นห้องที่มันยื่นออกมา ตอนแรกมันจะทำกระจกให้มันขุ่นมองไม่เห็น แต่พอยื่นมาเสร็จปุ๊บกระจกมันก็จะแบบปรับเป็น transparent ให้เห็น
เออ
เอาให้คนข้างในตกใจนะ
เราเราจะ transparent ด้วย <laughs> ด้วยการที่เอากระจกเลื่อนค่อยๆเลื่อนออกนะครับ
เนี่ยมัน transparent ได้
อ๋อ โอ้เราอยากมาทะเลกันนะครับเราก็เลยมาที่ทะเลครับผม
แค่นั้นแหละครับเรา มาดูทะเล
ที่นี่ก็ อากาศดีครับผม แต่ก็ไม่มีใครมาเล่นที่ทะเลเลย ผมก็หวังว่าจะเห็นสาวๆบ้างในทะเลนะครับ แต่ว่าในชายหาดนี้ก็เปลี่ยวเหงา มีแต่เราสอง ที่เดินมาทำไมก็ไม่รู้ แต่ก็โอเคครับ ได้ถือว่าเดินเที่ยวกัน เราเดินมาทางนี้ทำไมครับคุณเปาคำถามปลายเปื่อยอีกแล้วไง
ไม่เคยมา
อ๋อครับ ก็รู้สึกดีนะครับ ที่ทัวร์ ถ้าเป็นทัวร์คงไม่มีมาเดินอย่างนี้แน่นอนครับผม
อืม
อืม นี่เราก็เป็นทัวร์ของเราเองนะครับ เดินมั่วซั่วครับตายเอาดาบหน้า เราคิดว่าเราเดินมาเยอะแล้วจริงๆไม่ถึงครึ่งทางครับที่จะกลับบ้าน คุณเป๋าเป็นคนบอกว่าให้เราเดินมาเองครับ ก็ลองดูครับว่าเราจะเดินได้ถึงสักกี่น้ำกัน ตรงนี้เป็นสะพานขึ้นไปนะครับ สนุกอยู่คนเดียวเลย <laughs> ไปครับ เราไปเดินกันต่อ เรายังไม่เหนื่อย เป็นลูน่าพาร์คอีกที่นะครับของ Melbourne กับมี theater ด้วย ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไป Coffin Berry นะครับ ไปคนเดียวอีกแล้วเพราะว่าเป๋ามีงานที่ต้องทำนะครับผม ติดภารกิจมากับเราไม่ได้ครับแต่ผมก็ไม่รู้ว่า จะไปถูกหรือเปล่าครับเพราะว่าเพิ่งลงจากสถานีครับผม ดูครับสถานี I I take a video now. Nice to meet you. ครับตอนนี้เราก็ขึ้นมาบนรถไฟแล้วนะครับ ขึ้นได้แล้วเย้ได้มาเที่ยวแล้ว แล้วก็เจอฝรั่งสองคนครับข้างหลัง เขาให้ผมนั่งที่นี่ด้วย มีน้ำใจมาก ตอนนี้เราก็นั่งห้อยขานะครับผม น่ากลัวมากๆเลยเพราะว่าถือกล้องอยู่ด้วย ว้าว ครับตอนนี้ก็มีฝนปรอยลงมานิดหน่อยครับ แต่ก็ไม่มีปัญหาสำหรับเราเพราะว่า เรานั่งอยู่ในรถไฟนะครับ จะเปียกก็เปียกแค่ขา ไม่รู้ยื่นขาไปจะโดนอะไรบ้างหรือเปล่าแต่สนุกดีครับผม อยากจะบอกครับว่าหนาวมากครับตอนนี้มือนี่ชาหมดแล้ว ตอนนี้แดดออกแล้วนะครับ อากาศเริ่มอุ่นขึ้นมาหน่อย แต่ก็ยังหนาวอยู่ครับ ตอนนี้เราก็มาถึงชานชาลาของ Lakeside แล้วนะครับ ก็ข้างหลังก็คือรถไฟที่พาเรามานะครับผมตอนนี้มันแยกเป็นแค่หัวขบวนกับเกาะกลาง ก็แล้วก็ตอนนี้เราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปไหนนะครับ เพราะว่า เราไม่ได้เตรียมแผนอะไรไว้เลย เราก็จะเดินดูรอบๆตรงนี้ครับจนกว่า รถไฟรอบต่อไปจะมาแล้วก็นั่งกลับละมั้งเนอะ เดินต่อกันครับผม รอบตอนนี้มาข้ามสะพานแล้วนะครับผม ก็บรรยากาศที่นี่ร่มรื่นมากเลยครับ ก็เดินดูเล่นๆครับ เป็นธรรมชาติดี สงบสุขดีไม่เหมือนในเมือง ครับ ตอนนี้เราก็ออกมาจาก Puffing Billy นะครับผม ก็การทัวร์ของรถไฟไอน้ำก็จบลงตอนเท่านี้นะครับ เขาบอกว่า Puffing นี่ก็เป็นเสียงของรถจักรไอน้ำนะครับ ถ้าจะให้เรียกเป็นภาษาไทยก็คงจะเป็นว่าเออ บิลลี่ปูนปูนอะไรอย่างนี้นะครับผม <laughs> ไม่รู้ว่าวันนี้เราจะไปต่อที่ไหนดีครับ เราก็ยังไม่รู้จุดหมายปลายทางของเราครับผม ก็เดินไปเรื่อยๆนะครับ ครับผมตะกี้เราก็เพิ่งเข้าไปในงาน Italian Masterpiece มานะครับ ก็เสียไป หลายดอลอยู่เหมือนกัน สวยมากเลยครับ เพราะว่าเขาวาดเสื้อผ้าอะไรเงี้ย สวยมาก แล้วก็กล้ามนงกล้ามเนื้อมนุษย์เนี่ยสวยไปเลย ใช้สีน้ำมันด้วยทำให้ภาพเด่นมากครับ ชอบมาก แต่เขาห้ามถ่ายรูปครับ ก็เลยไม่สามารถเก็บรูปมาฝากกันได้ แล้วก็สูจิบัตรก็แพงเหลือเกินครับ ไม่เลยไม่ซื้อมา <laughs> ตอนนี้ก็ใกล้เวลาหมด ใกล้เวลาจะแกลเลอรี่จะปิดแล้วนะครับ ก็ต้องรีบเดินดูข้างนอกว่ามีอะไรบ้าง <laughs> รีบดู ครับผมและทริปวันนี้ก็ต้องจบลงอีกครั้งนึงนะครับ โดยที่เรายังเที่ยว art gallery ไม่หมดเลย มันใหญ่มาก แต่หมดเวลาซะก่อนอีกแล้ว เมื่อเซ็งจริงๆเลย ไม่แน่ครับพรุ่งนี้เราอาจจะมาเดินอีกรอบก่อนกลับที่ซิดนีย์นะครับผม ก็ ครับแสง twilight ของที่นี่สวยมากครับตอนนี้ถ่ายให้ดูเล่นๆ <laughs> ตอนนี้เราก็กลับมาเที่ยวในเมืองอีกครั้งนะครับผม
One,
ตอนนี้พูดได้เลยครับว่าหลงแล้ว Russian Road ตรงไหนวะเนี่ย แต่ว่าไม่เป็นไรครับ เรามี The Map อยู่ เราไม่หลงไปง่ายๆหรอกครับ ถึงเราจะหลงเราก็จะหาเจอในที่สุดว่าทางที่เราจะต้องกลับบ้านไปทางไหนครับ ผมหวังว่าจะเป็นเช่นนั้นแค่นั้นแหละ เราเข้ามาในโบสถ์นะครับ เนี่ยเราต้องใช้เสียงเงียบๆหน่อย เพราะว่าจะไปรบกวนคนอื่นเขา ก็ที่นี่สวยงามมากเลยครับผม จะถ่ายบรรยากาศรอบๆให้ดูนะครับ ซึ่งเป็นโบสถ์ใหญ่ที่สุดแล้วมั้งใน เอ่อเมืองแห่งนี้นะครับ เมือง melbourne ตอนนี้เราเข้ามาในซีไลท์ใน melbourne แล้วนะครับผม ใช้บัตรนักเรียน discount ไม่ได้ครับเขาจับได้ว่าหมดอายุแล้ว <laughs> แพงมากเลย แต่ก็ต้องเข้ามานะครับไหนๆก็มาแล้ว เป็นซีไลท์ที่เห็นบรรยากาศข้างนอกได้ด้วยนะครับเนี่ย อันนี้ปลาอะไรก็ไม่รู้ ตัวใหญ่มาก เราเข้ามาในห้องเพนกวินนะครับเนี่ยมีทั้งเพนกวินยืนตากหิมะกับเพนกวินว่ายน้ำ แล้วก็คนใส่ชุดที่จะสำรวจเพนกวิน ไอ้นี่ก็เดินไปเดินมาอยู่นั่น อ๋อตัวเขานิ่มมากเลยนะอยากได้เลยอ่ะแต่แพงจัง นิ่ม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  ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการเดินทางในซีไลท์ ก็ ตื่นตาตื่นใจกับเพนกวินพอสมควรครับเพราะว่าที่ซิดนีย์ไม่ค่อยมีเพนกวินโชว์แต่ว่าอันอื่นก็คล้ายๆกันนะครับผม ถามว่าเสียดายตังค์ไหมก็ไม่หรอกครับ นานๆอาจจะไม่ได้มาอีกครั้งแล้ว ครับก็ฝากขอบคุณเป๋าที่พาเที่ยว Melbourne ในครั้งนี้ด้วยนะครับ เป๋าไม่ได้จะกล่าวกับผมไหม
อะไรนะ
<laughs> คุณเป๋าไม่ได้จะกล่าวกับผมไหม
ก็ อันนี้ก็มาเที่ยวแบบ ทิ้งท้ายนะจะกลับไทยแล้วอะพี่โป
ใช่ครับผม
ก็เลยมา
มาเที่ยวที่ไทยใช้ตังค์ให้หมดครับใช้ตังค์ที่เก็บได้ทั้งหมดเนี่ยนะครับจ่ายกับ Melbourne นะครับ ที่ไหนเที่ยวได้เที่ยวหมดเลยครับเข้าได้ลดราคาไม่ลดราคาใช้หมด
ก็ ขอให้ เดินทางกลับไทยโดยสวัสดิภาพ
โอเค
กลับไปสู้รบตบมือ
ได้ครับ
ที่
ใช่
<laughs> ประเทศตัวเอง
ที่ ประเทศตัวเองนะครับก็ เนื่องจากจะต้องจากลาในวันนี้แล้วก็ขอให้ผมมีความสุขมากๆนะครับ
Yeah.
เดินทางกับอย่างปลอดภัย <laughs> โอเคครับข้ามถนนนะครับบ๊ายบาย ก็ทริปนี้ก็ใกล้จะจบลงแล้วนะครับก็ ต้องขอบคุณเป๋าไว้ณที่นี้ด้วยที่ขอมาให้อยู่อาศัย
ก็มาก็พลาดนะ
พลาดอะไรครับ
ไม่ได้ไป Great Ocean Road ไม่ได้ไปดูเพนกวินกลับบ้านเลย
อ๋อ อ๋อใช่ครับ ใช่อดดูเพนกวินก่อนกลับบ้านครับ
เพราะ เออตังค์ไม่พอเวลาก็ไม่พอ
<laughs> ใช่ อยากจะอยู่นานกว่านี้ครับเพราะว่าที่นี่รู้สึกว่าอากาศดีมากแล้วก็การเดินทางนี่สะดวกมากครับผม
อืม อืม
แล้วก็ กินอยู่สบายมากครับ ที่นี่ก็สบายระดับหนึ่งทีเดียว บ้านเป๋า เป็น เจ้าของบ้านที่มีน้ำใจมากๆเลยครับผม ไปเที่ยวที่ไหนก็ไม่พาไป <laughs> ไปคนเดียวครับดีครับ เป็นการผจญภัยอย่างหนึ่งก็เป็นประสบการณ์ที่ดีครับผม
นี่ก็ยังไม่ปิดเทอมยังเรียน พาไปไหน
<laughs> ป่าครับผมไม่ได้ว่าคุณครับ โอเคครับ ผมก็ชอบอย่างนี้เหมือนกัน ขอบคุณมากครับผม